ครับสวัสดีครับ
อ๋อค่ะ คุณเก่งสวัสดีค่ะ คุณเก่งนี่มีโรคมันก่อนเขารู้สึกจะเข้ามาถามครั้งหนึ่งแล้วนะ
ใช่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 
มีปัญหาโรคโรคอะไรแล้วนะคะ
ข้อเท้าบวม
อ๋อข้อเท้าบวม
รองช้ำประมาณเนี้ยครับแล้วก็ชอบปวดปวดตามตัวอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็แนะนำให้ทำเม็ดที่หนึ่งถึงห้าผมก็เลยวันนี้ก็เลยไม่ไม่ไม่กินเนื้อสัตว์กินผักไปนิดนึง อยู่ๆมันก็ มันก็ ตาลายเลยครับมองหลังคาหมุนเลย ก็เลยไม่ไม่แน่ใจว่า เกิดจากอะไรได้บ้างเพราะปกติไม่เคยเป็นมานานแล้ว อันนี้ดีขึ้นแล้วก็เลยมานั่งฟังต่อ
อืมค่ะ
ครับ
มีการมีการถอนพิษยาเม็ดที่หนึ่งถึงห้ายังไงบ้างคะ มีการสวนล้างลำไส้อะไรไหม
ยังยังครับ
อ๋อ
ก็แค่แค่งดงดพวกเนื้อครับ
อ๋อค่ะ แล้วมีการออกเอาอย่างนี้แล้วกันนะไหนๆก็เริ่มยาเม็ดหลักขอขอโอกาสนะคะพี่น้องอยากจะถามว่ามีกำลังกาย โยคะนวดจุด
ออกกำลังกายก็เมื่อเมื่อคืนก็ประมาณสักสิบห้านาทีได้มั้งครับก็ยืดเส้นยืดสายตามธรรมดาเพราะว่ามันมันยืนไม่ได้มันยืนไม่สะดวกก็เลยต้องนอนบนเสื่ออะไรเงี้ย
อืมเอาอย่าง
นอนแล้วก็นั่งอะไรเงี้ยครับ
ค่ะเอาเอาอย่างนี้ดีไหมคะ ลองเปิด YouTube ก็ได้นะคะ ที่ใครคลิก
ครับ
ข้าหมอเขียวอะค่ะ ค่ะ เราจะได้ภายในที่แข็งแรงและที่สำคัญก็คือจะช่วยให้ระบบภายในเนี่ยมีความเอ่อมีระบบไหลเวียนดีนะคะ เลือดไหลเวียนดี
ครับ
นี่จะช่วยได้เยอะเลยค่ะ เนาะ โดย
ครับผม
น่าจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับหนึ่งนะมีอาการ คั่งของของเสียนั่นแหละค่ะ ไปลองศึกษาเม็ดที่หนึ่งถึงห้าถอนพิษนะคะ แล้วก็ทำเพิ่มก็คือเรื่องการกายบริหารโยคะนวดกดจุดค่ะ คุณเก่ง
ครับครับขอบคุณครับ
ต้องขอขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่กุ้งค่ะ ค่ะ
อ๋อ ค่ะ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะคะที่ให้โอกาส
ครับ สวัสดีครับ
สาธุค่ะ